สภามันไม่ได้เกิด deadlock ไอคนที่เกิดปัญหาคือแพทองทุย ไอคนที่ทำให้สิบเอ็ดเสียงสิบเอ็ดล้านเสียงของประชาชนแม่งโคตรไม่มีความหมายเนี่ยก็คืออีแพทองทุยและคนที่ทำให้ศรัทธาประชาชนเนี่ยหมดลุ่ยเลยก็คืออีแพทองทุยเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคเพื่อใครเนี่ย หรือเพื่อใครก็ตามเนี่ยจะด่าคนอื่นเนี่ยว่าไม่มาร่วมกับตน ไปไปด่าเห็บหมาที่กระโดดออกว่าไม่มาร่วมกับตนไปด่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมึงต้องไปดูซากหมามึงก่อนว่าซากหมามึงอะทำไมมันเน่านัก เข้าใจใช่ไหมคะอ่าใจเย็นๆสิเจอีจอยมึงใจเย็นๆขนาดกูพูดเนี่ยจะไม่มีใครทันแต่ปรากฏกูเนี่ยก็พูดไม่ทันเขาเหมือนกันเข้าใจไหมสงสารดรมัลลิกาดีกว่าเซโอ้จะมาสงสารตาแว่นทำไมล่ะโอ้ตาแว่นเขามั่นหน้ามั่นโหนกอยู่แล้วสงสารกูเซนางก็ตะกะอะไรก็ไม่รู้กูก็ปวดหัวตอนแรกก็ไม่อยากจะไฟอะไรเท่าไหร่หรอกกูก็นั่งฟังไปนั่งฟังมาเอ๊ะเริ่มตะกะมันเริ่มป่วยอีกแล้วเนี่ย <laughs> นั่งฟังไปนั่งฟังมาโอ้ตาแว่นเอ้ยมึงเอาตะกะกูก็ไม่อยากจะไฟอะเนาะแต่ว่ากูอดไม่ได้จริงๆว่ะแม้ตะกะมึงเริ่มป่วยอีกแล้ว มึงจะไปเที่ยวข่มขู่พรรคการเมืองอื่นเขาว่าถ้าเกิดมันไม่ไม่มารวมกับเราแล้วจะเกิดนั่นเกิดนี่มึงจะไปขู่เขาได้ยังไงกันถ้าเขาไม่ไปร่วมกับพรรคที่มึงชอบตอนที่ตั้งรัฐบาลเขาช็อกมิ้นท์น่ะมึงก็ไม่สนใจสิบสี่เสียงของเขามึงก็สะบัดบ๊อบไปแล้วก็ไปตั้งรัฐบาลแล้วจากนั้นปุ๊บก็เอาลูกมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็สะบัดบ๊อบใส่เขาอีกเอ้ยกูก็จำได้เนาะเสร็จแล้วปุ๊บอีกแป๊บหนึ่งพอเขาเนี่ยจะสะบัดบ๊อบใส่ตัวเองบ้างเสือกมาอ้างเรื่องสิบสี่เสียงกับสิบเอ็ดเสียงตามมารยาทแล้วถ้าสิบสี่เสียงจัดตั้งไม่ได้ก็ควรจะเป็นสิบเอ็ดเสียงเอาอีนี่ มีคนบอกว่าสงสารพี่แว่นเลยที่ถกไม่เถียงจะไปสงสารอะไรควรจะสงสารดรมัลลิกามากกว่าไหมสงสารดรมัลลิกามากกว่าไหมเออขนาดกูพูดเนี่ยจะไม่มีใครทันแต่ปรากฏกูเนี่ยก็พูดไม่ทันเขาเหมือนกันเข้าใจไหมสงสารดรมัลลิกาดีกว่าเซโอ้จะมาสงสารตาแว่นทำไมล่ะโอ้ตาแว่นเขามั่นหน้ามั่นโหนกอยู่แล้วสงสารกูเซ แต่จริงๆแล้วเธอไปชงโกโก้ให้ฉันอันนึงอ่ะมาเธอต่อไปฉันจะขายโกโก้นะเธอเตรียมตัวนะ เธอฉันจะบอกให้นะสงสารตาแว่น <laughs> สงสารสงสารตาแว่นตาแว่น ตาน้องแว่นฉัน
คุณไอติมจะเก่งแค่ไหนคุณตอบมาเลยครับว่าความสำคัญในเชิงหลักการที่พูดว่า
นางก็ตะกะอะไรก็ไม่รู้กูก็ปวดหัวตอนแรกก็ไม่อยากจะไฟอะไรเท่าไหร่หรอกกูก็นั่งฟังไปนั่งฟังมาเอ๊ะเริ่มตะกะมันเริ่มป่วยอีกแล้วเนี่ย
เสียงมันต่างกันสิบเท่า หลักการในการที่พูดต่างกัน คุณไอติมเองก็จำได้ว่าพรรคประชาชนเอ่อพรรคเอ่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยคือคนที่โหวตคุณพิธา
<laughs> นั่งฟังไปนั่งฟังมาโอ้ตาแว่นเอ้ยมึงเอาตะกะ กูก็ไม่อยากจะไฟอะเนาะแต่ว่า
คนที่ไม่ยอมโหวตพิธาคือพรรค
กูอดไม่ได้จริงๆว่ะแม้ตะกะมึงเริ่มป่วยอีกแล้ว มึงจะไปเที่ยวข่มขู่พรรคการเมืองอื่นเขาว่าถ้าเกิดมันไม่ไม่มารวมกับเราแล้วจะเกิดนั่นเกิดนี่มึงจะไปขู่เขาได้ยังไงกันสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขาเป็นนะคะสสของปวงชนชาวไทยมึงจะไปขู่เขาได้ยังไงกันถ้าเขาไม่ไปร่วมกับถ้าเขาไม่ไปร่วมกับพรรคที่มึงชอบแต่ปรากฏมึงไปขู่เขาบอกว่าจะเกิดนั่นเกิดนี่นี่นั่นอะไรต่างๆอีนี่อีตอนที่พวกมันเนี่ยสะบัดมือสะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบเนี่ยอุ้ยสะบัดบ๊อบอย่างเขินเลยตอนที่ตั้งรัฐบาลนะครั้งแรกอะตอนที่ตั้งรัฐบาลน่ะช็อกมิ้นท์น่ะ ตอนที่ตั้งรัฐบาลเขาช็อกมิ้นท์น่ะมึงก็ไม่สนใจสิบสี่เสียงของเขามึงก็สะบัดบ๊อบไปแล้วก็ไปตั้งรัฐบาลแล้วจากนั้นปุ๊บก็เอาลูกมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็สะบัดบ๊อบใส่เขาอีกเอ้ยกูก็จำได้เนาะเสร็จแล้วปุ๊บอีกแป๊บหนึ่งพอเขาเนี่ยจะสะบัดบ๊อบใส่ตัวเองบ้างเสือกมาอ้างเรื่องสิบสี่เสียงกับสิบเอ็ดเสียงตามมารยาทแล้วถ้าสิบสี่เสียงจัดตั้งไม่ได้ก็ควรจะเป็นสิบเอ็ดเสียงเอาอีนี่ ก็ตอนคราวที่แล้วตอนที่มึงเนี่ย สลัดสิบสี่เสียงออกไปอะมึงก็ไม่แคร์เขาเหมือนกันตั้งสิบสี่เสียงตั้งสิบสี่ล้านเสียง เออมึงก็ไม่แคร์สิบสี่ล้านเสียงก็เหมือนกันตอนที่มึงตั้งรัฐบาลเอาอีอึงคึงมาเป็นนายกรัฐมนตรีอ่ะมึงก็สะบัดบ๊อบใส่สิบสี่ล้านเสียงเขาเหมือนกันวันนี้สิบสี่ล้านเสียงของเขาเขาจะไปจับมือกับอนุทินอนุทวยหรืออะไรก็ตามแต่นะอันนี้เนี่ยเราจะไปขัดศรัทธาพี่น้องประชาชนเขาได้ยังไงกันล่ะเธอเข้าใจป่ะและขณะเดียวกันตอนนี้สภามันยังดำเนินการได้อยู่สภามันยังไม่ได้พิการยังดำเนินการได้อยู่มีสภาก็ใช้ไปมีสภาก็โหวตไปขณะเดียวกันเรื่องยุบสภามันไม่ใช่อำนาจของเธอเมื่อการยุบสภาไม่ใช่อำนาจของเธอเธอก็จะดันทุรังยุบได้ยังไงกันล่ะเขาไม่ได้เรียกว่าเถียงกันเขาเรียกว่าถกเถียงเขาเรียกว่าถกไม่เถียงเขาไม่ได้เรียกว่าเถียงกันจ้ะเขาเรียกว่าถกไม่ต้องเถียงเออ เออบางทีฉันก็มีความรู้สึกว่าไอ้พวกเด็กเสื้อส้มเนี่ยมันก็แบบว่าตีฝีปากน้ำลายแตกฟองในสภาได้ตอนนั้นน่ะพอเจอไอ้พวกผู้หลักผู้ใหญ่หัวงอกหัวดำขู่เอาขู่เอาขู่ตั้งแต่เป็นอีเด็กสิงตึงสิงตึงอะไรเงี้ยอู้โดนเขาขู่เอาขู่เอาคำถามก็คือว่าขนาดโดนไอ้พวกเสื้อแดงขู่เอาขู่เอาไอ้พวกเด็กเสื้อส้มเน่าไม่สามารถที่จะด่ากลับเขาได้สักคำหนึ่งเกรงใจเขาอีกเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าหากนะกรณีนี้นะถ้าเกิดมึงไปร่วมรัฐบาลกับมันนะส้มกับแดงนะมึงก็โดนแดงอะขู่เอาขู่เอาเก็บกินเก็บกินมึงอย่างเดียวอะขนาดขนาดยังไม่ได้ทันร่วมเลยอะมันยังขู่พวกมึงขนาดนี้อะถ้าเกิดมึงไปร่วมกับมันเนี่ยมันจะขนาดไหนอะมันก็เก็บคุณเก็บเก็บเก็บดอกเก็บเบี้ยมึงตลอดอะ ใช่ไหม เธอเธอว่าไหมอะเธอว่าไหมอะเอออ่ะมาค่ะทุกคนจัดไปค่ะทีนี้มาที่กงโกโก้ค่ะทุกคนโกโก้หนึ่งซอง โกโก้หนึ่งซองนะคะโกโก้หนึ่งซองสามารถชงร้อนได้นี่ชงร้อนแบบนี้ได้อันนี้ชุดขายโกโก้นะคะไม่ใช่ชุดไม่ใช่ชุดออกทีวีช่องเจ็ดนะคะอันนี้จะเป็นชุดขายโกโก้ค่ะตึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงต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 ะลึงตึงตึงพรรคเผือกใครเนี่ย ไม่มีนักกฎหมายตัวยงแล้วหรอนี่ใช้ไปจนหมดหน้าตักแล้วหรอ ฮะทำไมถึงใช้จนหมดหน้าตักแล้วหรอ นักกฎหมายเท่าที่มีก็รู้อยู่ว่าทำให้แพ้มาตลอดเลยไม่ว่ากฎหมายข้อไหนเธอก็แพ้เพราะอะไรเพราะว่าพวกเธอไม่ได้ทำหน้าที่ของนักกฎหมายที่ดีแต่เธอทำหน้าที่ตามคำสั่งของทักษิณแซ่อวยเมื่อพวกเธอเป็นนักกฎหมายที่ไม่ใช้ วิจารณญาณความรู้ทางด้านกฎหมายแต่เสือกทำหน้าที่ตามคำสั่งของบุคคลผู้ซึ่งพยายามในการที่จะทะลุทะลวงใช้อำนาจในทางที่ผิดเพราะฉะนั้นก็แปลว่า กฎหมายนั้นๆ คุณก็ไม่ได้ใช้อย่างความเป็นมืออาชีพทางด้านกฎหมายแต่คุณเนี่ยรู้แก่อำนาจทางด้านกฎหมายอย่างผิดๆดังนั้นคุณก็เลยทำแต่สิ่งที่ผิดสิ่งที่ผิดสิ่งที่ผิดไงโอเคนะคะตามนั้นดรมัลลิกาขอกล่าว ใช้กฎหมายเพื่อตนเอง และขณะเดียวกัน ใช้นักกฎหมายเป็นขี้ข้าตนเอง และขณะเดียวกันไม่ได้ใช้นักกฎหมายให้เขาเนี่ยใช้ประสบการณ์ความรู้ความสามารถและหลักวิชาทางด้านกฎหมายแต่ใช้นักกฎหมายไปเป็นขี้ข้ามันก็จะต้องผิดอยู่ร่ำไปนั่นเอง จบข่าวดรมัลลิกาขออนุญาตประกาศว่าจบข่าวการยุบสภามิได้ค่ะและขณะเดียวกันตอนนี้ เมื่อไม่มีพระราชกฤษฎีกาลงมาดังนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าสภาก็จะต้องมีการเปิดโหวตนายกรัฐมนตรีค่ะ การโหวตนายกรัฐมนตรีมึงมีสิทธิ์ในการที่จะเสนอชื่อ ไพ่ใบสุดท้ายคือ จะเป็นคนไหนก็ตามแต่ของพรรคเพื่อไทยก็เสนอขึ้นไปชิงสิคะแต่ว่าสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรห้าร้อยคนจะโหวตให้ใครเป็นเสียงข้างมากนั้น ขึ้นอยู่กับเอกสิทธิ์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนี่คืออำนาจของปวงชนชาวไทย ซึ่งประชาชนชาวไทยเนี่ย เขาได้ใช้อำนาจนั้นเนี่ยใส่มือสสไปแล้วสสก็ไปใช้วิจารณญาณสิคะสภาไม่ได้เกิดเดดล็อก เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามแต่เห็บเนี่ยโดดออกจากหลังหมาซากเน่าหมาหมดแล้วเนี่ย แต่ปรากฏว่าไปเนี่ย จัดตั้งรัฐบาลด้วยตัวเองไม่ได้เนี่ย ไปรวมเห็บกลับมาไม่ได้เนี่ย จะมาชิงยุบสภามันไม่ได้นะคะคุณไม่มีอำนาจนั้น ดิฉันขออนุญาตกล่าวสั้นๆง่ายๆมีอะไรที่ไม่เข้าใจไหมคะยกมือขึ้นค่ะ